พ่อมีสุดอีหลางามบ่
โอ้ย
ใช่ไหม
ขักงามบ่พี่น้องงามบ่
ขอบคุณความสวยความงามจากพี่เกมแล้วก็พี่โดมนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังค่ะสวัสดีออนซอนอีสานนะคะสวัสดีบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังด้วยค่ะฟ้าใสกะมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮักน้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆแน่จ้า โอ้ย
สุดยอดเลยมือนี้อาญะเลย
แมน
มืออนพอกันอยู่พัทยาเด้อพี่น้องนะมือ
เขาตะโล
แมน
นะครับแล้ววันที่3ส่งท้ายกับอีสานบ้านเฮา
เจอกันที่แพร่กษา
ครับผม
บางพลีครับ
จ้าเอาแต่ว่ากลับมาหมองนี้พี่น้องหลายผู้หลายคนทักมาทางรายการ
ว่าจะไหน
อยากเห็นทะเลดาวอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
กับงานเพลงนี้แหละครับ
กับคนนั้นที่สั่งซื้อเสียงให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ใช่ ขอทะเลดาวคนละดวงครับ
ขอในเด้อจ้าเด้อ เปิดให้อีลาเนี่ย
ขอบคุณ30 ล้านวิวครับ
ผู้ใดฟาดโอ้ยลืมเลขเออนะจ้าเด้อ
หอบฝันมาหลังห้างครับ
เด็กตา ดำก่อนจบม.3จบมศน ภาพจำคือหน้าแม่ พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันหวังสักวันที่คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ คนที่ดี ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำฉันทำเก็บ ม.3ดังตั้งใจที่ บอกกับความฝันบอกกับทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดสุดแค่ขาดแค่ที ขอเพียงได้อยู่ในวงร้องกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน มาต่อสู้หลัง เหมือนฟ้าบันดาล ฝันเอารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ พ่อผู้มาหน้าวง ดีใจ ยืนงง พ่อว่าหน้าวงจะเข้าวงหมอลำ หัวหน้าคนหาอีหลาหมอลำพอลองได้บอก ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งรัก หลังตา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา
ขอบคุณแม่เฟิร์นกำนันคลินิกด้วยนะครับ
ขอบคุณแม่เบิร์ดนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้ะที่ฮักและเอ็นดูอีหลาขอบพระคุณระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่สู่มาอีหลาบ่ว่าอีหลาสิบ่อีหยังพ่อพ่อแม่ FC ในบ้านฮักทุกบ้านฮักและ FC ทุกคนแต่ยังสู่และพ่อคอยสนับสนุนอีหลาอยู่ตลอดหลาฮักพ่อพ่อแม่ FC หลายๆเด้อจ้ะเด้อ เปิดอีหลาได้เด้อจ้ะเด้อ หอบเอาความฝัน มาผ่าน มาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ มายืนงง พ่อหัวหน้าวง เราวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่ง บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทียมนี้ FC นำเขา ตามลงทางลูกฟ้า ให้ซอยเชียร์ตามฟ้า ผู้หอบฝัน มาลัง ขอบคุณหลายๆนะจ้าอีลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า สนุกกันต่อกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อพิเศษพิเศษผู้สาวด้านหน้าเวทีเด้อจ้าลองได้ซอยกันลองเด้อ ขอบคุณค่ะ เสียงคนเลือ แรงเศร้าว่าต้องเป็นเมียเขา